ที่อยู่บนสายการบินอะ
เออนั่นอินุย
นั่น
หนุ่ยว้าวงะไอสัตว์
นั่นมันสัตว์จวัด
จับจ้วง
มีเปล่า
รวบจับ
โจ๊กจ้าบอย่างนั้นนะครับพี่
เฮ้ยมีเสียงมีเสียง
เสียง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 ป้อง
ไข่ไอ้เต้ยระวังซ้ายมึง
เช็คหลังฟังเช็คหลังด่วนเช็คหลังด่วน
ไอ้เหี้ยมันนั่งดักกูอยู่ว่ะแล้วกูยิงไม่ทะลุมันหรอก
ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งกลับแล้ว
ซ้ายมือตัวนึงเทปไทยซ้ายมือตัวนึง
นี่นี่นี่ซ้าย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 
เฮ้ย
One enemy remaining. Spike down B.
สัตว์
ไอ้เอกอะ
มึงไม่ยิงวะไอ้ที่กูจะตายเย็ดแม่เลือดเลือดสอง
As much as this world
ไอ้สัตว์
กูหลบมุมอยู่
it's mine,
ไอ้เหี้ย
and I will kill to defend it.
เลือดกูเลือดสองไอ้สัตว์
ตีกูมาแล้วไม่สนใจแล้วไอ้เหี้ย
อันตีมีแล้วจะเสี่ยงก็เสี่ยง
กูจะไปผ่านเกิดมัน
เว้ยกูจะ
ไม่ใส่ปืนไปละวิ่งเอาตีใส่มาเลยปะละ
เกจีเลยนะ
มึงก็เกินไอ้เหี้ย
เลยนะ
นี่กูไปนะกูเอ็ดเลย
เฮ้ยบังใครเลย
เดี๋ยวกูไปบีเดี๋ยวกูไปบีเดี๋ยวกูไปตรงวางระเบิดบีแม่งเลยไอ้เหี้ย
เออระวังระวังระวังระเบิดเลย
ยัง
อย่างงี้ไม่มีใครไปเอเลยแม่
ดังยังวะมึงบอกไปแค่นั้นนะ
อ้าวแล้วเรื่องกู
ไม่ใช่อันตีนี้
เงียบจังวะวิ่งช้าแน่เลย
เอ
เอนะ
เอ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 
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยมันยิงกูจากตรงไหนวะ
ข้างหลังเอ
Inside.
มีอันตีเป๊ะ
ป้างมุมนั้นอะมันยิงแล้วติดไว้กูลองแล้ว
ชุบกูชุบกูจงชุบกูซะ
ชุบกูก็ได้เห็นนี่
Last player standing.
โอ้โห
80
เดี๋ยวกูทำปฏิหารย์ให้ดู
คนละมุม
Spike planted.
บ้าน่ะ
เชี่ย
มึงคิดมึงเก่งขนาดนั้นเหรอวะ
เฮ้ยเงียบเงียบไอ้เต้ยมาถึงไหนละ
อยู่ข้างหลัง
ขวากูน่าจะมี
One enemy remaining.
ว้า
ถ้าตีนได้ระวัง
กดยิงนัดแรกเข้าหัว
Last player
ขวาขวาขวา
เทพเทพ
เอาอย่างวะ
ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
เอาอย่างวะ
อุ้ยทำหลุดมือ
มึงเล่นคนเดียวไปปะออกไปเล่นคนเดียว
อยากจะอยู่คนละทีมกับมึงอะไม่งั้นมึงยิงไม่ได้ถ้ามึงเจอกูอะ
มึงไปเล่น KO แล้วอ่ะ
เบื่ออะไรตัวนี้กูว่าเกิดมาเพื่อกูมันเป็น
ฟังฟัง
จัดไป
สวยงามมาก
อยากซื้อปืนเหรอไอ้ฟัง season หน้าเอ้ยรอบหน้าเราซื้อ season pass กัน
ของยังไม่มาเลย แล้วมันจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้ มันจะมาต่อกันเลยหรือเปล่าอีก7 วันอะ
หลายอย่างนะไม่ใช่เราอีก7 วันมันก็จะหมด
เดี๋ยว ได้อันติชิบหายเลยเฮียกูไม่ไปแล้ว
อีก 7 วันคือ season นี้หมด
ไม่สโมกด้วยกูอะ
มาแบบเลย
Enemy spotted B.
มาวะเฮีย
นู่นวะ
บอมดอกบอมดอกไป
Spike down mid.
เฮียกูไม่ได้สเปรย์เอ้ยกูไม่ได้แท็บเลยสัตว์ฟังชุบ
สามตัวอยู่กับกู
กูรู้ละ
ขวาฟัง
ไปบีอะล่าสุด
ดักเลยดัก
มาแล้วมาเอามีดฟันหลังมีดฟันหลัง
เยอะยิงไม่โดนแม่
One enemy remaining.
ไปมึงเกรงใจออฟกูมั่งดิ
อีกตัวอยู่นั่นแหละอีกตัวอยู่นั่นแหละ
There.
อยู่กูนี่อยู่กูนี่
นี่ไปข้างหน้ามึงวิ่งขึ้นป้อง ulti ขึ้นป้องไม่ใช่นี่หว่า
ปืนเฮีย
เออวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
นี่ไม่ต้องถามเฮียเลย
ปืนสวยวะเอาวะเดี๋ยวให้กูยืมถือให้กูยืมถือ
The enemy only looks composed.
พี่ขอดูปืนหน่อยดิ
Their hearts tell a different story.
ดูแล้วหายนะรู้แค่เนี้ยนะ
ไหนเดี๋ยว
ไอ้มอสกด G แล้วมันจะเพิ่มพลังไหม
จริงไหมเนี่ย
เออ
อ้าวปืนหายไปเลย
ไอ้สัตว์มึงไม่รู้จริงมึงไม่รู้จริงหรือมึงแกล้ง
เปล่าเปล่าปั้นปั้นเฉยๆปั้นเฉยๆมึงคิดว่ากูโง่ขนาดนั้นเหรอวะ
อ๋อ เออเขาจิตใจ
สาบานให้ตายสาบานให้ตาย
ไอ้เป้ลันไอ้เป้ลันไอ้เป้ลัน
เว้ยเฮียจริงไอ้ป้างเนี่ย
เฮ้ยจังไปเฮ้ยเบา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 
ไอ้ยโยรู้เข้ามาเอแล้วระวัง
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่รู้ว่ะอยู่รู้มาโอ้โหอยู่รู้มาเอซื้อปืนกูด้วยไอ้เฮีย
ฟังละ
เฮ้ยรีบเดินมาเนี่ยไอ้เต้ยเดินมา
Spike planted.
ไป
ซ้ายกู
แต่เอ้ยวางบีโยรู้เข้ามาหลอกไอ้สัตว์
เฮ้ยหลังหลังหลัง
เอ้าไอ้เฮีย
วางบีเหรอ
บอกชีพาย
มันเข้าหัวกูทั้งนั้นเนี่ย
ปืนสวยจังวะฟัง
สวยกดจีดิ
Cutting their vision.
โอ้
เด็กเฮีย
Last player standing.
เฮีย หันไม่ทัน
ซ้ายซ้าย
ขวา
วางบนเหรอ
ที่นี่ขวาขวาขวา
เฮียนี่เข้าหัวสามตัวติดไอ้สัตว์
เอาวะแฮกออนวะโอแชร์ .com
I'll outshine all their radiance.
กูจักไม่ยอม
Thank you.
ทำไมมึงไฟต่ำซื้อปืนอย่างนั้นมาเล่นหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อยากให้เพื่อนประหยัดไง
อย่าบูลลี่สัตว์
ประหยัดที่
ปืนนี้บ่อย
ประหยัดที่เป็นนายกอะ
ไอ้ประหยัดจันทร์อังคารอะ
นั่นมันอาเบะ
กูว้าไปไหนดีวะ
มึงยังไม่ต้องวาร์ปก็ได้หมดเก็บเลย
กูอยากใช้อันติ
อาเบะที่เป็นน้ำซุปอะ
นั่นมัน
นั่นมันโอมากาเสะ
มีโซอาเบะ
Joke's over. You're dead.
ฟังไม่มีใครอยู่บี
เฮ้ยมันขึ้นในนี่ก่อน
แล้วสกายอันตีเหรอ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยดักอยู่ฐานตัวหนึ่งไอ้สัตว์เอ้ย
148สกายอะ148เหลือสองไอ้เหี้ย
เรือสอง
มึงหิวได้นี่ดิ
เรือสองแต่ถ้า
มันฮิวตัวเองไม่ได้
Spike down mid.
เปเปหลังเออเดวิดเก็บแล้ว
เฮ้ย
Triple baby.
เอ็ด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 เร็วเอ็ดเร็วเอ็ดเอ็ดเอ็ดเร็ว
One enemy remaining.
เร็ว
กูหิวให้
สวยสวย
พี่พล
ลูกนี้
Look your enemy in
ปืนนั้นกด G แล้วจะเพิ่มพลังแล้วนะ
It helps with accuracy.
จริงเหรอ
กดให้กูดิ
ไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลยไอ้เฮียมึงจะตัดน้ำกูใช่ไหมไอ้เป๊ะไอ้สัตว์
เจมมาหน่อยเจมเจมโอ้ยินย่างยินย่างอีกแล้วว่ะโอ้เป้เรานี่มันยินย่างตลอดเลยนะ
ปิง30เหรอ
ไม่มีเสียง
อื้อหือเต็มตากูเลย
บีปะ
เฮียขอโทษที่ออกไปวัด
แล้วมึงเป็นซับ
บีหมด
อุ้ยหลังชิบหาย
ทีมหาย
เอโล
หลังหัก
อ่า
เดวิดทางไกลหมดเลย ออกไปซ้ายเห็น โอ้ย โอดิน โอดิน
เดวิดอติ
Spike planted.
บางไข่
ปาไฟปาไฟแล้วเพิ่มเลือดตัวเองปาไฟใส่พื้น
เอาแล้ว
ฮิวฮิวฮิวกูดีฮิวกูดี
เดวิด เดวิด เดวิด
อยู่เฮียเลือดเต็มหลอดเลยสัตว์รีดอติ แล้วก็วิ่งเข้าไปซะ
หมดแล้วไอ้เหี้ย
แล้วก็ไม่บอก
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
save op save op
โอ้โห
มึงเล่นหนังแค่กันเหรอไอ้เหี้ย
กระสุนมึงไม่ค่อยๆแค่เขียงเท่าไหร่
ขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวขวาเดวิด
อ่า
โว้ยไม่ได้อะ
save op เพิ่ save op
มาช้า
มันวิ่งรูดแล้ว
มีเอด้วยตอนแรก
เดวิดปืนเป็นไรบอกว่าเดี๋ยวกูเกิดแล้วมึงกดให้กูดูหน่อยดิปืนเป็นไรลองโยนให้กูดูหนะอีเหี้ย
Last round
ไอ้เดวิดไอ้สัตว์
กูจะช็อกเรื่องอะไรก่อนดีวะเนี่ย
Spend it all before it's gone.
กูจะดื้อปืนดื้อปืนดูปืน
ดื้อปืนดื้อปืน
เหี้ยลิ้นเลิ้นพันหมดละ
ดื้อปืน
เอามาละมาเอาดิ
ไหนวะ
เนี่ยข้างหลัง
เดี๋ยวกูไปเอง
ดื้อปืนดื้อปืน
เดวิดมึงกล้าทิ้งปืนกูเหรอ
เออกูรวย
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินแล้วเธอจะชอบไหม
ไอ้ป๋าแฟดใส่ตัวเองวะ
โอ้โห
เป้ดิ
ผิดไอ้เหี้ย
หัวละสว่างไอ้เหี้ย
บีป่ะวะ
โอ้ยฝาใส่กูด้วย
กูด้วยปลาใส่ตัวเองด้วยแต่ดีมัน
เอ
มันได้ลง
Spike down A.
พอใจเย็น
กูแล้วมั้ง
เหี้ยไม่ตายเอข้างบนข้างบนสวย
One enemy remaining.
โลจัดตัวหนึ่งอ่ะ
พี่นี่90
โลตาย
โอ้โอดินมันปืนโคตรสวยเลยสัตว์
พี่นี่อยู่ตรงมึงเป๊ะ
อย่าไปเอาโอดินนะ
กูหายอยู่ได้ยิน
เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วเหรอ
โอ้ยดูปืนกูดูปืนกูเท่ป่ะดูปืนกูเท่ป่ะเท่ป่ะ
แต่มึงก็เกิดมา
มันหาแล้ว
Switching sides.
Everyone. Your hearts are pounding.
อ้าวหวยเอ้ยปืนกูใส่เก็บมาโอ้โหได้
แล้วกดแบบดูปืนว่าเคาน์เตอร์กดอะไร
เอาท่านเน็ต FC เป๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้สัส
โอ้วายไปบีนะไปบีไปบี
โอ้วายโอ้วายวาย
เดี๋ยวกูสโมกปิดทางนี้ให้
ไปบีกันแล้วกูเข้ามิดแล้วเดี๋ยวกูโยกไปบีนะ
ครับพี่
กูอยู่ฐานเกินนะกูไม่ไปกูจะดูพวกมึงเล่น
โอ้ยไปเลยสาว
มีไหม
Pathetic.
ๆสวยมาก
เยี่ยมมาก
ตัวมอสซ้ายขวาขวาขวาสุด
มี
ไปวางไปวาง
เอ้าระเบิดที่กูเหรอ
นี่มาวางหลัง
เป้มาโอเคสวย
Spike down B.
เวย
One enemy remaining. Team
ตายเลย
Ace.
อุ้ยคนละตัวเฮีย
You get that on camera.
ตายเลยไอ้เหี้ย
You want me serious?
มา
Got it.
Time to one down
เอ้าเหี้ยไปหลังซื้อเกาะ
ออกมา
ซื้อเกาะได้ให้เพื่อนได้เหรอวะ
ไม่ได้
เดี๋ยวมึงพูดอะไร
ทำไมพี่ตู่ เธอใช่เคยนั้นไงให้เธอก็คงไม่เปลี่ยน เธออยากไป อู้ Baby บอกฉันหน่อย
ใครดีวะ
Multiple enemies mid.
มึงวอได้โคตรทุเรศเลยเชคฟังมันไอ้เหี้ยกูพูดตรงๆเลย <laughs> วอทำพ่อหรือไงไอ้เหี้ยอะไรละ
เฮ้ยไม่วอดเหรออุ้ยไปสัตว์ไปสัตว์หมา
มึงเล่นไหนกันเนี่ย
In sight.
อ่ะ
เงียบ
มอสเราวันนี้
ฟินิกยูบีฟินิกยูบี
เฮียกูรอ
เดวิดเดวิดเข้าไปแล้ว
ตายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้เอวะ
Spike down A.
อะไรแล้ว
เซกยูมิด
ตั้งไป
One enemy remaining.
มึงดักตรงไหนวะเป้
ดีจังวะ
Be grateful I killed you
สุดยอดเลย
กดยอมยอมไปไปเหี้ย
ย้อน3เกมแล้วนะไอ้เหี้ยส่งเกมแล้ว
มึงอย่าเกินไปแล้วนะ มึงก็ปล่อยให้มันเล่นบ้าง
แกล้งถือมีดวิ่งเข้าไปฟันกัน5คนในเวลา
เอามาละเวอร์นะ
ไป12ก่อน12ก่อน12ก่อน
พวกถือพวกครั้งโอดิตรอละ
เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยออกไปสักที่หนึ่ง A B C D
ไอ้เหี้ย 12ก่อนไอ้สัตว์
ผมไปเลยไปเลยมันแค่3เอง ไป mid ไป mid ให้หมดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเพิ่งเกมหน้าเกมหน้าเกมหน้าไว้
เกมหน้าเกมหน้าจะได้แบบ
เกมนี้เลย เกมนี้เลย
นี่เลย
เฮ้ยมึงฟังหัวหน้าตอนนี้สัตว์
โวย
อ๋อ ตากู
โอ๊ยไอ้เหี้ยเข้าหัวโวยเอ้ย
Cutting their vision.
หยิดว่ะ
ติดอยากติดคุก
อยากติดทับ
โดนมันโคตรตาย104 104
Spike down mid.
บันไลมึงเล่นอะไรกันเนี่ย
เต็มเลยนะข้างหน้ามึงอะเดวิด
ต่อให้มัน
มีตัว
Last player standing.
อ่า
ยิง
ไอ้เหี้ยจะเอ็นเหรอเฮ้ยไม่ใช่
ไม่เอะละไอ้เหี้ย
ซ้าย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่หนีไม่
ไม่มี
ขึ้นบนดิ
ว่าขึ้นไปก็ตายอ่ะ
หลอกแล้วแน่วีล้อหลอก มาแล้วบน
มาแล้วอ้อมไป
หลัง
เอาห่วงด้วยนั่นน่ะ
ไกลไกลปืนแข่งเหรอ
เสียงตองลบ
มันย่อใส่กู
เราชายชะกันปกปักปัตตภีเฮ้ เฮ้ย ซื้อปืนให้หน่อยดิ
เอาอะไร
เต้ยซื้อปืนให้หน่อย
ไอ้น้อยทำเสียงออดๆไอ้สัตว์
เป็นคุยเลยอะ
มาดีๆไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูกดจีให้
บีไหมไปบีไป
เฮ้ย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 คุยเลย
โอ้ยมันไม่หล่นเลยวะ
เฮ้ย
I have the spike.
บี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 มึงจะย่องทำเหี้ยไหนไอ้สัตว์เอาไปแล้วไปแล้ว
ไม่ต้องเก็บกูเก็บเอง
เฮ้ยกูขอตีอันนึงเอ้าหวยนะ
Cutting their vision.
ไปไปไปวางแล้ว
โอ้โหกล้าหาญมาก
มึงจะฆ่ากูไหนสัตว์ เกมหน้ามีดนะ
มึงดูกูฟ้ามึงดูกูฟ้า
Enemy remaining.
เดวิด
ฟ้ามึงหันมาดูกูดิ ข้างบน
โอ้โหกูตายไปกูตายเหี้ย
โอ้เดวิดสุดยอดว่ะ
ไปกูตายแล้ว
พร้อมปืนไอ้เหี้ย
มองไม่เห็น
เหี้ยอะไรนะ
เฮ้ยเราหากิจกรรมนี้ดีกว่า
ทิ้งปืนทิ้งปืน
ทิ้งระเบิดด้วย เออไม่เอา
Sheriff คนละอันนี่ว่า Sheriff คนละอัน
นี่ทิ้งปืนตรงนี้ทิ้งปืนตรงนี้ทิ้งปืนตรงนี้
ไหน
ห่วยมึงจะ challenge เกินไปแล้วไอ้สัตว์
ทิ้งเถอะทิ้งเถอะ
มีดมีด
มีดเอามีดมีด
เล่นมีด
ไปไหนอ่ะมึงต้องเลือกทางไป
มิดมิด
มีดจริง
เฮ้ยปืนกู
ทิ้งไปเลยถือมีดแล้วทุกคนทุกคนถือมีดถือมีดแล้วแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ที่ฐานก็อย่าเพิ่งไปอยู่ที่ไปอยู่ประมาณสักให้เกมเดินประมาณสัก15 วิ
ไม่ได้เหี้ยมันก็เซ็ตหมดแล้วดิ
มึงเดินดิมึงก็เดินให้มันเงียบๆสิ
ไอ้มอส ไอ้เหี้ยวิ่งจ้ำเลย
ปล่อยไรสัตว์
ไม่รู้ว่ากูกด ulti ไปด้วยล่ะไอ้สัตว์ กูดำเอง
แทงมันเร็วแทงมัน ไอ้เหี้ย
นี่อยู่กับกูอยู่กับกู
วาง
มึงไปอยู่กันใครหมดข้างนอกอะ
เฮ้ยเหี้ย กูออกมาทำไมวะ ป่วยไม่ยอมกันเลยไอ้เหี้ย
ข้างบนบนบนมาบนมา
ดูแล้วทำไงอ่ะ
เต็มแทงนี่มันเดินเดินลงมาเดี๋ยวมันเดินลงมา
แทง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 
ป่วยโยนเกมพี่เหี้ย
ดีดีดี
มาจบเลยไอ้เหี้ย เอาจริงไอ้สัตว์
ปืนพกยังพอสู้แบบว่ามีดไม่ไหว
มึงจะเอาอะไรไปสู้ไอ้เหี้ย
สักพักสักพักไซเดนเดดไอ้เหี้ย
กูเครียดเลย
เลยนะ
มามามา
มาแล้วเก็บมันเป็นการเก็บตังค์ไงไอ้เหี้ย
เก็บตังค์เหี้ยเลย เดี๋ยวกูออฟขึ้นบนให้เล่นเล่นข้างล่างกันเลย
โอ้โหเอโลงโอโลงที่ผ่ายเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
Stay safe.
ไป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 
มึงอะเสือกวิ่งบูมบาไปข้างนอกกูวอปิดแม็กไอ้เหี้ย
ไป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  เสียงมิด
เงียบเก็บ
สกายเล่นหมาอยู่
ด็อกกี้อ่ะ
กูโดนหมาอะไรวะ โอ้ยเฮียยิงไม่โดน
มอสมอสลงไปเล่นกับเพื่อนไปมอสลงไปเล่นกับเพื่อน
กาย108
Still in sight.
หลังหลังได้
Cutting their vision.
กูดูหลังให้ไม่ต้องกังวล แฟด
มีอีกมีอีกมาอีกไอ้มอส
มันเห็นมันเห็นได้
เสียง
โว้ยเอ้ย ไม่น่าโดดเลยเหี้ย
มาอย่างวะมึงวะ
หน้าต่างหน้าต่าง เออมึงดูตรงนั้นไป
เหี้ยเล่นเหี้ยอะไรกัน
Remaining.
โยรู้โยรู้
เฮ้ย มีด
เอาเลยวัดไปเลย
มีด ไอ้เหี้ยมันเดินอะไรนี้
ไปเลย
จบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
Attackers win.
I was not meant for this climate. Let's